ประกาศวันแต่งงาน
เย้
ปีหน้าไม่ได้แล้ว วันสุดท้ายที่แต่งได้คือ
จำ
สามสิบเอ็ดมกราคม
สับใช่
ทั้งศาสตร์ไทยกับศาสตร์จีน แล้วก็ศาสตร์พราหมณ์เนี่ยมาผสมกันวันที่ดีที่สุดเลย
อืม
มีอยู่สองวันด้วยกัน และวันที่ เราจะแต่งงานกัน ก็คือวันที่ สวัสดีครับทุกคน NewChaiyapol ครับผม
สวัสดีค่ะทุกคนเมษาเอพริลค่ะ
ทำไมต้องทำตามฉันตลอดเลย ต้องแบบทำไมต้องทำตาม
เดี๋ยวใหญ่ไม่สู้เราไม่ได้ ตัวก็เล็กกว่าตั้งเยอะแล้ว
ก็วันนี้นะครับ ตามชื่อคลิปเลยว่าเราจะมาประกาศวันแต่งงาน
เย้
โอ้โห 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 วิบวิบวับเลย
วิบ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 
เพชรผมวิบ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 
วิบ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 
เพจผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 
ก็เป็นแหวนนะครับ นี่ถ้าเกิดใครยังไม่ดูนะครับ ยังไม่รู้ก็นี่เป็นแหวนแต่งงานนะครับ ที่ผมเอาไปขอที่โซเนว่ามาที่ไปคุกเข่าขอมานะครับ วงนี้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นแหวนของคุณแม่
นี่
แล้วก็ไปดัดแปลง
ใช่
ใช่ไปทำวงเรือนใหม่ที่บอกนะ เอาเพชรตรงกลางเนี่ยไปทำใหม่ ก็ทำที่เพนเจม
เออ
เป็นร้านของเอ่อเพื่อนของมาม่านะครับ เพื่อนของแม่เมษานะครับป้าเพนป้าเพนใจดีมาก
ค่ะ อ่า
ก็คือบอกเลยว่าเฮ้ย เอาแหวนวงเก่าของคุณแม่มาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเนี่ยออกแบบ body ให้ใหม่ให้ทันสมัยขึ้นให้สวยขึ้น
อ่า
แล้วก็เติมแบบเม็ดเล็ก ๆ ลงไปข้างล่างเพื่อให้มันแบบวิบวับมากขึ้น
นี่ น่ารักมาก
แล้วก็ออกมาสวยมากเลยออกมาดีมากเลย
น่ารักมากหนูถูกใจมากเลยตอนแรกที่เห็นนะคะ แบบ <laughs> ตอนที่เซอร์ไพรส์อ่ะ
ถ้าใครไปดูใน เอ็ม วี หรือคลิปที่ลงไปแล้วจะเห็นเลยว่าเมษาเนี่ยเปิดกล่องปุ๊บ ก้มลงไปดูก่อนเลย ว่าแหวนเป็นยังไง
And watch everything get smaller from up there in our space.
อยาก
ทำไมอ่ะ
ไม่ก็อยากแบบว่าพอคือเราอะอยากรู้ว่าแหวนนะเป็นยังไงแล้วอยากรู้ว่าแบบอย่างพี่อะจะแบบเลือกได้ถูกใจเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะแบบมันจะออกมาแบบน่ารักไหมอะไรก็คนมันก็อยากรู้ก็ตอนแรกมันปิดกล่องอยู่อ่ะเออแล้วก็เปิดมาปุ๊บดูแหวนอย่างแรกเลยโอ้โหยน่ารักถูกใจมากเลือกได้ถูกใจต้องมีคนช่วยชัวร์แบบเนี้ย
เออ เออ อืมอืมอืม แน่ มามาช่วย เพนเจม
ครับผม
ถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วกัน
อ่ะ
ป้าเพนใจดีมากก็บอกว่ามาจากคลิปช่อง NewChaiyapol
เออ
ลดราคาไปเลย
จริงเหรอนี่ถามเขายังไง
ยัง
โอ๊ย
บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนป้าเพนใจดีไม่เป็นไร ถ้าบอกว่ามาจากช่อง NewChaiyapol เดี๋ยวป้าเพนลดราคาให้ให้ราคาพิเศษแล้วกัน
เออ
เราเรามัดมือชกกันไปเลย
โอเคเออ
<laughs> กลับมาที่เรื่องของวันแต่งงาน
ค่ะ
ของเรานั่นเองนะครับผมก็ ยังไงดีล่ะ เริ่มยังไงดี
ก็คือต้องบอกเลยนะว่าพอเราแบบมี ลงรูปลงอะไรเงี้ยว่ามีการโพสต์กันไปอ่ะคือคนอ่ะก็มาแสดงความยินดีมากมายเลยนะทั้งคนที่รู้จักไม่รู้จักอะไรเงี้ยนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่แบบคอมเมนต์แสดงความยินดีเราอาจจะเหมือนตอบไม่หมดอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าขอบคุณอ่านทุกอันขอบคุณมากแต่มัน
ไอจี อืม พูดเยอะมาก ครับ อ่านทุกอัน ผมสัญญาและสาบานว่าอ่านทุกอัน
มันตอบ ใช่ใช่เราอ่านทุกอันจริงๆแล้วตอนแรกอะเราคิดว่าเราจะตอบทุกอันแต่พอมันเยอะมากอะเราก็กลัวแบบว่าเดี๋ยวคนน้อยใจเฮ้ยทำไมตอบคนนั้นไม่ตอบคนนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่า
อืมใช่ใช่ใช่
คืองั้นอ่านแล้วเราก็แบบขอบคุณทุกคนจริงๆว่าเออ
ไลค์รูปนั้นเยอะสุดใน ไอ จี ตลอดชีวิตที่ผ่านมา
ใช่
หมื่นกว่าไลค์
ของหนูของพี่ด้วยปะ
เช่นเดียวกันแสนกว่าไลค์เป็นรูปแรกใน ไอ จี ที่ได้แสนไลค์
เออ
แล้วก็แบบคอมเมนต์นี่คือแบบถล่มทลาย
เออ
เกือบ สองพัน คอมเมนต์นั่งไล่อ่านจนแบบตาแฉะเลยแต่ว่าอยากจะอ่านทุกอันแล้วก็พยายามกดหัวใจทุกคนเลย
ค่ะ ใช่แล้วก็หนึ่งคำถามยอดฮิตที่ตามมาพอเราแบบมีการ propose กันนั่นก็คือนอกจากแสดงความยินดีอ่ะเขาก็จะถามกันว่าแต่งเมื่อไหร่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 ซึ่งคือเราก็ได้แต่บอกว่าแน่นอนตามธรรมเนียมคือมันต้องมีการแบบไปดูลงดูฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้แล้วแต่คนนะบางคนอาจจะแบบชิลๆไม่ซีเรียสอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ อ่า แต่นี่ซีเรียส
เออแต่เราอ่ะเป็นคนแบบเชื่อ
สายมูสายมู
เออเป็นสายมูเชื่อถือเรื่องนี้นิดนึงนะคะก็แบบคิดว่าเออต้องไปดูฤกษ์ที่มันแบบเป็นมงคลคือฤกษ์อะมีหลายแบบแล้วแต่ว่าแบบแต่ละคนมีความเชื่อแบบไหนศาสตร์ไทยศาสตร์จีนศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ส่วนเรา เราเนี่ยรู้จักกับอาจารย์คนหนึ่งที่แบบสนิทกันเคยทานข้าวด้วยกันท่านเป็นพราหมณ์
ค่ะ อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเรารู้สึกอาจารย์คนนี้เนี่ยไม่ได้แบบมันคุยแล้วถูกคอแล้วก็แล้วก็คุยกับเราแล้วรู้สึกว่าเราสบายใจอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอออยากจะให้อาจารย์เนี่ยดูฤกษ์ให้กับเราเราก็เลยเอ่อเอาวันที่ที่เป็นวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดรวมทั้งแบบปีนักษัตรของเมษากับของเราเนี่ยไปให้อาจารย์
อืม อืม อืม
รวมถึงเวลาเกิดด้วย
อ่า
เวลาเกิดนี่คือขโมยไม่ใช่ขโมยแอบขอมาม้ามาแอบขอแม่เมษามาเพราะเมษาก็ไม่รู้
อ่า อ่า ใช่ไม่รู้เลยไม่รู้เลยว่าเขาไปขอมา
ก็ให้ไปดูในใบสูติบัตรมานะครับผมแล้วก็เอาเวลาเกิดของเมษาเนี่ยกับของผมไปดู
อ่า
ฤกษ์งามยามดีในวันแต่ง
อ่า
นั่นเองแต่ว่าแม่หมอเมย์ก็ได้ดูเบื้องต้นไว้แล้วนะครับผม
ใช่ คือจริงๆอ่ะเป็นคนชอบเรื่องอะไรแบบนี้นะ
อืม
แบบว่าสมมติเวลาแบบมีหนังสือก็ชอบอ่านแบบ horoscope เรื่องแบบดวงฮวงจุ้ยวันธงชัยอะไรคือแบบว่าเออคือคือเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเพื่อความสบายใจของแบบแต่ละคนแต่สำหรับเราอ่ะตอนแรกพี่นิวเขาบอกว่าเออก็แต่งวันไหนก็ได้ไม่ต้องซีเรียสหรอกไม่ได้
เออ เรารู้สึกเรารู้สึกสบายใจไง
นี่เราบอกว่าไม่ได้
เราสบายใจที่แบบว่าเออเราวันไหนก็ได้ชิวๆแต่ถ้าเกิดว่าเธอสบายใจแบบไหนก็แบบมันก็คือเพื่อความสบายใจแหละจริงๆแล้วมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอะไรก็
ไม่ อ่าใช่ ใช่ใช่
ก็ทำเพื่อความสบายใจเราก็ happy กันทุกฝ่าย
ใช่ ซึ่งในเบื้องต้นอ่ะพอรู้ว่าเหมือนจะต้องแต่งงานอ่ะก็บอกพี่นิวไปก่อนเลยอย่างแรกจากการศึกษาว่าเฮ้ยปีเนี้ยปีฉลูวัวทอง
อืม
ปีหน้าถ้าแบบศาสตร์จีนนะปีหน้ามันเป็นปีขานคือปีเสือซึ่งเมย์อ่ะเกิดปีวอกมันคือปีลิง
ขานไปเสือ อืม
ซึ่งวอกกับขานอ่ะคือแบบมันจะเป็นปีชงอ่ะ
อ่าไม่ถูกกัน
ชงอ่ะเออแบบไม่ถูกกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบคิดว่าแบบเฮ้ยงั้นเราอ่ะจะต้องแบบไม่แต่งงานปีขาน
ปีหน้าไม่ได้แล้ว
ใช่ซึ่งสิ่งสิ่งที่ไปทำต่อคือ
ต้องปีนี้
research ก่อนเลยว่าเฮ้ยตรุษจีนอ่ะ
อืม
มันเมื่อไหร่เพราะว่าตรุษจีนแต่ละปีอ่ะมันไม่เหมือนกันบางปีมันเป็นปลายมกราบ้างต้นกุมภากลางกุมภาอะไรเงี้ยก็ยังมี
คือปีไทยกับปีจีนนับขึ้นปีใหม่ไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ก็เลยไป
อืม
search ก่อนแล้วก็ได้ข้อมูลมาว่า ตรุษจีนปีหน้าตรงกับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นน่ะการแต่งงานอ่ะมันจะจำ
วันสุดท้ายที่แต่งได้คือสามสิบเอ็ดมกรา
สับใช่ใช่
โอเค
อันเนี้ยคือแบบเป็น condition ของเรา
แล้วพอผมเอาวันที่
ค่ะ
แล้วก็เวลาไปให้อาจารย์ดูเนี่ย
อืม
อาจารย์เขาก็ดูให้ดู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 ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้ง
อืม
อาจารย์เขาบอกได้แล้ว ได้ฤกษ์งามยามดีสำหรับแต่งงานของเธอสองคนแล้ว
อืม
ที่แบบวันที่ดีที่สุดเลย
อืม
มีอยู่สองวันด้วยกัน
อืม
พอเราเอามาบวกกับ ศาสตร์ของแม่หมอเมย์ ทำให้เหลือแค่วันเดียว
<laughs>
เพราะว่าอีกวันหนึ่งอ่ะมันเลยสามสิบเอ็ดมกราไง
แต่ต้องบอกก่อนว่าอาจารย์พี่อ่ะไม่ใช่ศาสตร์จีนใช่ไหม
เป็นพราหมณ์
อ่าไม่ใช่ซินแสไม่ใช่อะไรอ่ะอืม
อาจารย์เป็นเป็นพราหมณ์ครับผมเป็นพราหมณ์ก็ก็จริงๆแล้วจริงๆผมว่า ทุกศาสตร์ทุกคนเนี่ยเขามีความเชื่อแล้วก็อะไรที่แตกต่างกันแต่ว่า
ใช่ใช่ ซึ่งเราเชื่อทุกศาสตร์
ทุกศาสตร์ก็คือเพื่อความสบายใจเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดของเราอยู่แล้วเราก็พยายามหาข้อมูลหลายๆฝ่าย
ใช่ใช่ใช่อืมอืม ใช่
ก็ทั้งศาสตร์ไทยกับศาสตร์จีนแล้วก็ศาสตร์พราหมณ์เนี่ยมาผสมกันและวันที่ เราจะแต่งงานกันก็คือวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม
เย้
เมื่อกี้นึกว่าแฟนพันธุ์แท้
เออ
นึกว่าคุณปัญญามาจะถูกต้องนะครับนะเมื่อกี้ สิบแปด ตุลานะครับผม
สิบแปดตุลาค่ะ
ก็เป็นฤกษ์ที่เราสองคนจะแต่งงานกัน
ใช่
นั่นเอง ส่วนอีกวันหนึ่งที่ที่อาจารย์ให้มาคือ
ใช่
สิบสี่ กุมภาพันธ์
อืม
ของปี หกห้า คือปีหน้า ซึ่งอย่างที่บอกพอมาแมทช์กับศาสตร์ของหมอเมย์ที่เป็นศาสตร์จีนแล้วเนี่ย มันเป็นปีขาลแล้ว
ใช่
ทำให้ขานกับวอกเนี่ย มันชงกันก็เลยตัดวันนั้นออกไป
ค่ะ ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะคือสิบสี่กุมภามันเป็นวันวาเลนไทน์ด้วย
อืม
ส่วนตัวก็ไม่อยากแต่งงานวันวาเลนไทน์
ไม่มีใครมาแน่นอน เพราะว่าทุกคนคงไปดินเนอร์กัน ใช่ไหม คนที่มีแฟนมีคู่รักก็จะไปดินเนอร์กัน
ฮะ
ก็คงไม่ได้มางานเราหรือทุกคนจะมาเดทที่งานเราหมดเลย
อะไรอย่างเงี้ยเออคิดว่า เออเป็นไปได้นะกินข้าวฟรี
กินข้าวฟรี
แล้วก็จริงๆอ่ะเอาอีกอย่างหนึ่งไหม
<laughs> อ่า
พอแบบว่าพี่นิวอ่ะเขามาบอกอ่ะว่าเฮ้ยเธอเธอ
เออ
เนี่ยได้เลิกแต่งงานแล้วนะ
อืม
หนูบอกว่า ตุลาปะ
เฮ้ย
จำได้ปะที่หนูถามพี่อ่ะ
จำไม่ได้
เอ้ยตอนแรกอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ใช่หนูถามพี่ว่า
ยูแล้วยูบอกยูชอบเดือนนี้
ใช่หนูถามพี่ว่าตุลาหรือเปล่าคือไม่ไม่ได้ดูอะไรมาเลยนะแต่คือเป็นเหมือนแบบเป็นความรู้สึกของเราอะว่าแบบเฮ้ยตุลาปะแล้วเขาก็เหมือนเงียบเงียบไปแล้วหนูก็บอกว่าแบบประมาณแบบแถวแถวยี่สิบยี่สิบกว่าตุลาปะแล้วเขาก็เลยบอกว่าสิบแปดตุลาอย่างเงี้ยเว้ยเราก็เลยเฮ้ยแบบเหมือนรู้สึกว่า
เออใช่ยูถามคำถามนี้คำถามแรกเลย เออ
รู้สึกว่าเฮ้ยเดาเกือบถูกคือตอนแรกรู้สึกว่าเดาเกือบถูกแล้วพี่เขาก็เลยพูดต่อประมาณว่าเออแต่อาจารย์เขาให้มาอีกเลิกหนึ่งนะ
มีเซนส์ โอ้โห อืม
คือสิบสี่กุมภา
อ่า
พอสิบสี่กุมภาแว็บแรกก็เอ้ยวาเลนไทน์อะไรเงี้ยแต่หลังจากนั้นแหละก็คือเออพอปีขานก็เลยแบบ
มันปีขานด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
สิบแปดตุลาได้แหละรู้สึกดีกับเลิกเนี้ยเออมันเป็นความรู้สึกก็เลยตกลงกันว่าอ่ะงั้นเลือกสิบแปดตุลาแล้วกัน
อืม วันที่เราขอเป็นแฟนก็ใกล้ๆวันนั้นนะ
นี่พูดถึงแบบนานแบบแปด
นานมาแล้วใช่
แปดปีที่แล้วเออรู้สึกว่าเออมันใกล้กับวันนั้นด้วย
แปดปีที่แล้ว นอกจากที่อาจารย์จะให้ฤกษ์วันแต่งงานมาแล้ว
ครับ
อาจารย์ก็เหมือนดูอย่างอื่นให้ด้วย
อืม
เกี่ยวกับพวกโรงแรม เกี่ยวกับพวก อะไรที่เป็นแบบมงคลอะไรแบบเนี้ย
อืม
เวลา
อืม
อะไรอย่างนี้ด้วยก็เดี๋ยว
เวลาในการทำพิธี
ก็คงรู้กันใช่คงรู้กันเพราะว่าในวันนั้นแหละเราจะจัดงานเป็นแบบงานวันเดียวกันเลยทั้งงานหมั้นแล้วก็งานแต่งครับงานฉลองคือวันเดียวกันเลยเพื่อให้แบบมันเป็นเป็นวันที่ดีอยู่แล้วอ่ะเราก็อยากจะให้วันนั้นเนี่ยคือแบบ
ค่ะ อืม ใช่ อืม อ่า
จบเลยในวันเดียวแต่ก็ดูสถานการณ์ด้วยนะอืม
ใช่ เอาจริงถ้าเออ ถ้าเป็นไปได้อะก็คือเราอะอยากจัดวันเดียวไปเลยรวบนะคะ งานพิธีแล้วก็งาน reception
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์อะไรเงี้ยยังไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ย สิบแปด ตุลาเราก็อาจจะจัดงานพิธีไปก่อนส่วนงานฉลองงานเออ
อืม ในเครือญาติที่แบบจำกัดคน
ในเครือญาติอ่าใช่
อืม
ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ให้จัดงานอะนะแต่ว่างาน
ครับ
reception ก็เดี๋ยวก็เมื่อไหร่จัดได้ก็ค่อยจัด
อืม
เพราะว่าจริงๆอะถ้าเผื่อใครไม่รู้ คือจริงๆฤกษ์ที่เขาซีเรียสอะคือฤกษ์พิธีการแบบฤกษ์พวกแบบการทำสวมแหวนยกน้ำชาอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ว่าพวกงานฉลองงาน reception ตอนเย็นอะจริงๆอะอันนั้นไม่ต้องมีฤกษ์แล้วคือจัดฤกษ์สะดวกเลยก็ได้นะคะ
อืม อืม
ก็เดี๋ยวเราดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งแต่ตอนเนี้ยปักไว้
ครับผม
สิบแปด ตุลาก่อนละกัน
save the date ไปเลยนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งที่บอกว่าอาจารย์บอกมาคือโรงแรม
อ่า ใช่ ค่ะ อืม
ที่เราจะจัดงานเนี่ยต้องริมน้ำเขาบอกว่าดวงเราสองคนเนี่ยควรจะเป็นแบบมีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อให้แบบมันสบายมัน flow ทุกอย่างมันลื่นไหลแล้วจะมีความสุขเหมือนส่งกัน
ค่ะ อืม ขอแทรกอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่อง
จะบอกว่าตอนที่พี่นิวอะโทรไปคุยกับอาจารย์ใช่ปะคือเรื่องเนี้ยเราไม่รู้เรื่องเลยที่เขาไปดูฤกษ์เขาก็แอบไปขอวันเวลาอะไรเขาก็ไปดูแล้วเขาอะก็มาบอกเรา
เออ เออ เออ
แล้วพอเขามาบอกเราปุ๊บอะด้วยความที่เราเป็นสายมู
อืม
เราก็ถามเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยทำไมเองแล้วเขาตอบไม่ได้ แบบเขาจะเธอเอาเบอร์ไปคุยเองเลยมา <laughs> ที่ที่มาเล่าให้ทุกคนได้วันนี้เพราะว่าหลังจากนั้นอะพี่นิวอะก็เลยต่อสายตรงหาอาจารย์
เออ ให้คุยกับอาจารย์เลย
แล้วหนูก็เลยคุยด้วยถามด้วยเลย เพราะว่าถามอะไรเขาบอกอุ้ยอะไรก็ตอบไม่ได้แล้วเราอะเป็นคนแบบอยากรู้อะอยากรู้ลึกรู้เอออะไรเงี้ยแบบ
อยากรู้เรื่องมูเยอะเออรู้ลึกเราเรารู้แค่ผิวๆไงว่าวันนี้อะไรอย่างงี้งี้งี้
เออ คือเขาได้วันได้ว่าต้องจัดน้ำก็จบแต่เราคืออยากรู้ว่าเฮ้ยมาจากไหนทำไมอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งอาจารย์อ่ะบอกว่าจริงๆอ่ะในสองฤกษ์อ่ะเขาก็เชียร์สิบแปดตุลามากกว่าเพราะว่าเขาอ่ะบอกว่าเป็นฤกษ์พิกุลทองฤกษ์ดอกพิกุลทองซึ่งนานๆทีอ่ะจะมีทีนึงแล้วเหมือนกับว่ามันมันดีมากๆกับเราสองคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อืมอืม ใช่ พิกุลทองดอกพิกุลทอง อืม ใช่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  อืมใช่จำได้แล้วจำได้แล้วจำได้อืม
เออ เห็นปะมีหลายเหตุผลมากที่ทำให้เลือกวันนี้อ่ะ
อืม อืม
อืมแล้วหนึ่งแปดเนี่ยบวกกันมันได้เก้า
อืมเลขดีด้วย
เลขดี
ก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน
ใช่สิบแปดก็ดีเลขแปดก็ชอบเพราะแบบมันเป็น
นี่ไง เออ
infinity อะไรแบบเนี้ยอืม
อื้อหือ ตรงหมดทุกอย่างดีหมด
เออดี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 เอาเป็นว่าถูกใจมากกับเรื่องนี้
ดีหมด งวดหน้าออกไหม
นั่นน่ะดิ
หนึ่งแปดแปดหนึ่งกลับให้ด้วย
ยังยังไม่เข็ดอีกเหรอ
เออโอเคนั่นแหละเรื่องก็มีอยู่ประมาณนี้จริงๆโอ้โหยาวไปไกลเลยจริงๆจะมาประกาศวันแต่งงานเนี่ย
ดี ค่ะ ค่ะอ่ะ
ยาวไปไกลมากนั่นแหละ
ก็ อย่าลืมนะคะเราจะแต่งงานกันวันที่สิบแปดตุลาคมนะคะก็
สิบแปดตุลาคม
save the date นะคะ
ครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับข้างล่างกดคอมเมนต์ด้านล่างนะครับอยากจะให้เราทำอะไรคอมเมนต์ได้หมดเลยอ่านทุกอันแน่นอนสัญญานะครับแล้วก็กด
ค่ะ ค่ะ
subscribe ให้ช่อง New Chaiyapol ด้วยนะครับโอเควันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับ
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย save the date